น้องเวฟชี้นิ้วซัดกลับเดือดพี่พรหลังออกมาแฉความจริง งานนี้พังกันไปข้าง จากกรณีที่โซเชียลต่างแชร์คลิปพี่พรร้องไห้โฮ หลังเลิกแฟนเด็กรุ่นลูก โดยตอนนี้ไม่มีเงิน เหลือเงินติดตัวเพียงแค่ร้อยเดียว ตอนนี้ไม่มีงานทำ เพราะมีแต่งานคู่ที่รับกันไว้ แต่ยังทำไม่เสร็จ ลูกก็ต้องเรียน ค่าเทอมห้าหมื่น ตอนนี้พี่พรอยู่ห้องเช่า เรื่องรถน้องเวฟไม่ส่งมาเป็นระยะเวลาสามเดือนไม่ได้จะซื้อเป็นของตัวเอง เพราะขับไม่เป็น เวฟอยากได้เวฟไม่ส่ง ปัจจุบันพี่พรติดแบล็คลิสต์ โดนธนาคารหรือไฟแนนซ์ฟ้อง ต้องหาเงินไปจ่ายค่าส่วนต่างอีก ล่าสุดอดีตแฟนพี่พรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า ไม่ต้องออกมาหาแสงหรอกครับ ตอนที่อยู่ด้วยกัน พี่รู้ดีว่าเป็นยังไง ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ